สัปดาห์หน้าร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเข้าสู่การพิจารณาของสภานะครับขณะที่ฝ่ายค้านเองก็เตรียมช่วยรัฐบาลหั่นงบในส่วนที่ไม่จำเป็นออกโดยหนึ่งในนั้นก็คือกระทรวงกลาโหมครับ การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรสมัยวิสามัญวาระแรกระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้จำนวนเงินไม่เกิน สามล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น ล้านบาทโดยหนึ่งในกระทรวงที่ถูกฝ่ายค้านจับตาเพื่อตัดงบประมาณในส่วนที่ไม่จำเป็นออกก็คือกระทรวงกลาโหมครับเรื่องนี้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมั่นใจรัฐบาลมีความพร้อมและไม่มีปัญหาที่ฝ่ายค้านจะจัดเตรียมสสกว่า สี่สิบ คนเพื่ออภิปรายงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพราะเป็นหน้าที่ที่ต้องตรวจสอบแต่ว่าอยากให้สสทุกคนใช้เหตุผลในการอภิปรายไม่ใช้อารมณ์หรือความรู้สึกยืนยันได้ว่าหากเรื่องใดมีเหตุผลมีข้อเสนอที่ดีรัฐบาลเองก็พร้อมปรับปรุงแก้ไขขณะที่กระทรวงกลาโหมก็ได้มีการปรับตัวจัดงบประมาณให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันครับ
อะไรที่เป็นการวิจารณ์แบบ ใช้อารมณ์ความรู้สึกหรือเป็นการวิจารณ์ทั่วไปก็ ก็ถือว่าเราก็รับมานะครับอย่างพึงสังวร เป็นอุทาหรณ์ว่าเออมีเรื่องนี้ที่คนมองเห็นต่างแม้ว่าจะใช้อารมณ์วิจารณ์หลายเรื่องหรืออะไรก็ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็ก็อยากให้วิจารณ์กันอย่างอย่างอย่างตั้งใจเต็มที่ไม่อยากให้ต้องแสดงไม่อยากให้เป็นการแสดง
ขณะที่นายชยพลสะท้อนดีสสพรรคประชาชนเปิดเผยกับทีมข่าวการเมืองช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับว่าอยากเห็นกระทรวงกลาโหมจัดงบประมาณให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเนื่องจากรัฐบาลมีน้ำที่จำกัดต้องนำไปรดในกระถางที่ถูกต้องซึ่งเรื่องของความมั่นคงหากนำงบไปใช้อย่างคุ้มค่ามองว่าราคาจะสูงแค่ไหนก็ถือว่าเป็นราคาที่ต้องจ่ายโดยงบประมาณที่รับการจัดสรรมากที่สุดห้าอันดับแรกนะครับคืองบกลางภายใต้การดูแลของนายกรัฐมนตรีจำนวนกว่า หกแสนสามหมื่นสองพัน ล้านบาทรองลงมาคือกระทรวงการคลังกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงกลาโหมสำหรับระยะเวลาในการอภิปรายทั้ง สี่ วันจะใช้เวลาทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ชั่วโมงครับโดยแบ่งเป็นฝ่ายรัฐบาล ยี่สิบ ชั่วโมงฝ่ายค้าน ยี่สิบ ชั่วโมงและประธานสภาอีก หนึ่ง ชั่วโมงครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ